วันนี้ขณะนี้ก็เก้านาฬิกานะครับวันนี้
ต้องยืนแบบแบบ
เราจะ เดินรอบ ภูกระดึงนะฮะแล้วก็
สามรอบเหรอครับทักษิทักษิณาวัตร
เราจะไปน้ำตกเพ็ญภพน้ำตกโพนภพน้ำตกเพ็ญภพใหม่แล้วก็จะไปจบที่ ผาหล่มสักหน้าผาหล่มสักไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่นั่น
เอ๊ะต้องอ้อมสามรอบหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเพื่อให้ได้เป็นการสิริมงคลกับชีวิตควรทักษิณาวัตรสามรอบ
สามรอบขึ้นบันไดซ้ายครับ
อ๋อ
ทักษิณาวัตรก็คือ
เดี๋ยวเราจะ
ด้านขวามือจะติดกับพระอุโบสถ
ไปกันนะครับ โอเคครับ
การเดินทางของเราก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใครเตรียมพร้อมเนี่ย ผมไม่มีผมจะกินน้ำตก
มุ่งหน้าสู่ผาหล่มสัก
ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี ปลีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวล
ลงกันเลยลงกันเลยไม่ต้องแค่เลย
ช้างไหน
ช่างไหน
ตอนนี้แล้วแล้วเลยนะ
คุณติ๊กครับ
เอ่อที่ราบข้างหลังผมนี้เป็นป่าเบญจพรรณซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบไร่
อืม
ป่าพวกประเภทสัตว์เท้ากีบออกมาหากิน ตอนกลางวันและกลางคืน
ครับรีบไปดีกว่าครับเขาเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่ทันครับเดี๋ยวจะหลง
ช้างกูอยู่นี่ ช้างกูอยู่นี่
จะสั้นแหละ
พ่อต้น ไม่พอดีพ่อผมเป็นห่วงไง
นี่กำลังจะถึงน้ำตก
ขณะนี้ทีมงาน
เพนภพ
Navigator เรามาถึงน้ำตก อันที่สองแล้วฮะ
เพนภพครับน้ำตกเพนภพใหม่
แต่ร้อนก็ ลงได้เลยนะ
เราใช้เวลาเดินทางจาก ที่พักก็ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูผู้คนมากมายหลากหลายหน้าตาเขามากันทำไมใครเรียกให้เข้ามาแล้วเราจะมาทำไม
โย่
ช้าๆนี่ก็เป็นน้ำตก
แล้วถ้าเราไม่มาแล้วใครจะมา
สี่ภพ
แล้วเรามากันเพื่ออะไรเพนภพใหม่ไป
ตอนนี้เราจะลงไปที่น้ำตกเพนภพใหม่
ใช่แล้วครับ
เรากำลังจับลาว
ทางลงนี่ก็ ทางลงความสูงนี่ก็ประมาณแปดสิบห้าองศา จากพื้นราบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลงเราระวังนิดนึง เผื่อเราจะลื่นล้มถลายตามมาครับ
ไอ้คอนโทรลเตอร์เราตาม
ติดสุดๆ
อ่าต่อไปเราจะเราจะตักขึ้นน้ำตกเพนภพนะครับ เมื่อกี้เป็น
คุณพบใหม่
เพนภพใหม่แล้วก็ตักขึ้นเป็นภพเก่า ประมาณ ศูนย์จุดห้า
เหมือนแฟนเก่ากับแฟนใหม่นี่เหรอครับ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
เราจะไปด้วยวิธีการตุ้นรูดหรือวิธีการถูครับ
ตามเลยครับ
ตามเลยครับ
โอเคครับ สู้ไหมพี่บี้
สู้ สู้ จะตาย
ช่วงลงเหนื่อยมา
พี่น้องชาวหมู่บ้านน้ำตกเพนพบได้รับความเดือดร้อนมานานแล้ว ขอให้ทางการยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยครับเฮ้
ถนนนี่ยังไม่ลาดยางเลยอ่ะเราต้องการถนน น้ำประปาไหลผ่าน
ก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลือนดูเหมือนไม่มี ที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วมันลองหยุดยืนและคิดทบทวนในหัวใจ จึงได้รู้ที่เคยฝันไว้ไม่ไกลเกินความ ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมอง
แรงก็เหลือพอที่ได้ มันสูง ตอนนี้พลังงานก็เพิ่งใช้ไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้เดินคืนนี้
โอเค
ครับสู้
นี่แหละเหมือนขอนไม้ที่ใกล้ฝั่ง ทั้งคู่เลย
เขาโฆษณาชุดไหน
เป๊ปซี่เต็มที่เลย
โอ้โหดูดู
ผมขอเหรียญสิบพี่
อ่ะ
มา เอาก็ขอเหรียญหนึ่ง
ดูดูดู
อ่าโอเคอ่าอ่า
ผมผมมีเทคนิคนะผมจะล่อนนะ
เอา
อ่า
โชว์เลย
ดู วาย
ดูผมดีกว่า
มันไม่ล่อนขึ้นวะ
โอ้โหโคตรแม่นเลย
แล้วเราก็มาถึงความลำบาก
น้ำตกถ้ำใหญ่ก่อน
ครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่ถ้ำใหญ่ไปด้านนี้อันนี้คือพบ
สา
นั่นแบบเป็นพบก็คือเพนพบมาพบเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นน้ำตกจิ๋ม
ไม่ใช่นะ
เป็นพบเป็นพบเออ
น้ำตกน้ำตกถ้ำใหญ่แสดงว่าถ้ำใหญ่
พี่สาวครับไหวไหมครับ
ถามท่านผู้เฒ่าจะไหวไหม ยางแตกท่านผู้เฒ่า
เหมือนคนหลงป่า
ต้องเอาเลือดออกจากปาก
โอ้แผ่นดินไหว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 โอ้แผ่นดินไหว
ทุกสิ่งงดงามล้ำค่าใต้ฟ้าเมืองไทย
อ้าว ทุกครั้งที่เสียเหงื่อ
ครับ ตอนนี้ทีมงาน Navigator ของเราก็เดินทางมา ไกลพอสมควรตอนนี้เหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยว เชิญท่านผู้ชมทางบ้านพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเราอีกครั้ง Navigator เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้ยเหี้ย
เอ็มร้อยห้าสิบ
มันมีชีวิต
ห้ามกินเกินร้อยเกินร้อยสองขวดวางคำตูจากทุกครั้ง
แค่เนี้ย
สปอนเซอร์
เดี๋ยวก็จะมีคันคุณมาก
ใกล้ถึงเขาพระศิวะเราเริ่มเห็น
เอาหน่อยกินน้ำก่อนกินน้ำ
เออมามามาเออ
เออทำให้มัน ทำให้มันได้บรรยากาศหน่อย
อันนี้เป็นสมัยก่อนเป็นยุคตื่นทอง
แขกล้างเท้า
ฉี่
กดล้างเท้าแล้วให้เอาไปต่อกันนะ
อยากได้ภาพเห็นเยอะเลย
แกงเย็นนี้แกงเย็นนี้เลยโอ้ ไม่คงยังเป็นพืชตะโกนโอ้โห
พูดตะโกนโฟนดี
ต้นยาง
ไอ้ต้นยางยางใช่เขาเวลาเขาทำน้ำมันยาง
เขาจะตัวเต็มที่มันเป็นอย่างนี้
ยางยางยางเวลาเขาจะทำน้ำยางเขาจะเจาะเป็นสามเหลี่ยมลึกเข้าไป
อืม
เสร็จแล้วเขาเอาไฟสุมเข้าไป สุมสุมไฟนี่แหละเสร็จแล้วก็ไฟออกมาน้ำยางก็จะไหลออกมาเป็นน้ำยางซึ่งมันไปทาสี
ที่เขาเรียกไฟสุมซวงเหรอพี่
ไม่ใช่ น้ำมันยางอะ
อ๋อ
นี้รายการรถโรงเรียน
ไม่ใช่
รายการรถโรงเรียนมาถึงนี่น้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากขอนแก่นเวียนครับ
โอ้ย โอ้ย
บ้านเดียวกัน
หน้ามันคนละโทน
บ้านเดียวกันน่ะเนี่ย
พี่คุณเชื่อ บ้านคุณแข่งบุรัต
บ้านบ้าน
ไม่อยาก
เอ้าเหรอลูกใครอ่ะ
กันเลย
ร้านไทยน้ำพอง
เอ้า
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
น้อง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 
ตีเลยพี่
โอ้ย